ท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับช่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็ได้พาท่านผู้ชมมาติดตามเบิ่งแนวทางโชคลาภกับครูบาวัดโนนเนาะครับเนาะ ก่อนที่ไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางเนาะครับผม ครับผมไปฟังนำกันครับว่าครูบาเพิ่นสิว่าจังไดครับงวดนี้เลขเพิ่นก็ ให้เขามาติดแทบทุกงวดเนาะครับ ปีนี้
เป็นเก้า
ค่ะ
แต่เลขครูบามักก็สิมี อืมก็
ค่ะ
หลักร้อยของครูบามันสิได้ตัวนี้ได้งวด ร้อยเจ็ดกับแปด
หลักร้อย หลักร้อยเจ็ดกับแปด
อืมสิบ กับสอง
โอ้ให้ท่านผู้ชมจับคู่เอาเนาะ
แม่น
มีหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย อ่า ปูให้ฟัง
ตัวนี้
ให้ดีแฟนคลับมันเห็นน้ำเนี่ย สับ
เลขตัวนี้แต่ว่าครูบาจับคู่บ่ถือแต่ว่าเลขมักมักสองตัวนี้
ค่ะ
เลขมักว่า
ค่ะ
แต่ว่าหลักร้อยมันนั่น จักมันสิตัดตัวใดออกอ่ะเจ็ดกับแปด
ค่ะ
จะเลยเอามาใส่ จับคู่กันได้ แต่ว่าของครูบามันเด่นเก้าหั่นนะ
ค่ะ
เด่นเก้าก็ ตัด เจ็ดนี่มันก็บ่ปานใดนี่ก็แม่นนะก็ตัดเจ็ดออกหลักหน่วย
ค่ะ
สิบนี่บ่อยากมักปานใดนะหนึ่ง
อืม หนึ่งเตีย
แม่น
มอกไปไหนเตีย
บ่มักหนึ่งกับห้าบ่อยากมักปานใด
ค่ะ
แต่ว่าของครูบามันสิมักตัวนี้หลายกว่า
สองเก้าเตียค่ะ
แม่น
ง่ายเลยเด้อ
แต่คันสามตัวได้ตัวนี้
ความเป็นไปได้ ความน่าจะมา
แม่น อันตัวรองมันอันนี้
โอ้งามได้ละปู่ งวดหนึ่งพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ ที่เรียกวัดคู่บาเพิ่น กันแนวทางเพิ่นให้มา
คิดว่าเก้าบ่รอดแน่นอนงวดนี้
แม่นบ่ปู่
แม่น ว่าเก้านี่เฮ็ดได้ก็เข้าแน่ๆแต่ครูว่าญาติว่าครูว่าจับคู่บ่ถูกเลย
มาแน่นอนติค่ะ
เพราะมันจับคู่บ่ค่อยถูกจักเทื่อนะ
<laughs> แต่ว่าตามหลักนี่เขาแม่นบ่ค่ะ
อืมแล้ว
เลข
ว่าเด่นนี่ว่ามันเข้าอยู่นะ
ค่ะ
งวดก่อนนะก็เด่นเจ็ดเด่นแปดมันจักสิตัดตัวใดว่าซั่น
นั่นเกิด มาเบิดบ่
มันว่าเบิดหั้นแหล้วมันจับคู่บ่ถูกกันที่มันไปใส่แปดห้า
ค่ะ แต่สูตรเด็ดสูตรเด็ดนี่ก็ท่านเองนี่เนาะ
จับคู่ อืม
ค่ะ สูตรเด็ด เอาบ่พิจารณาแน่บ่ บ่ ห่วย
เลขกัน กฐินได้เท่าไหร่สิ
กฐินท่านได้หยอดท่านได้แล้วแต่ว่าก็ลงท้ายอยู่แปดร้อยหกสิบบาทเนาะ
อ๋อ อืม
ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสินั่นอีกสรุปอีกที่เพราะมัน หยอดบ่ทันได้นิ่งนะปู่
อืม
แต่ว่าก็ลงท้ายอยู่แปดร้อยหกสิบ นี่ล่ะ
นี่ก็ว่ามั่นใจตัว สิได้ไปสิได้แล้วเขียนสองเก้านี่ตัวนี้แหละ
อ่า
คิดว่ามันคือสิบ่พลาดดอก
ค่ะเอาแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่น
อืม
เด่นเก่าเนาะก็มีสองเก้าห้าเก้าหลักร้อยก็จะมีเจ็ดกับแปดหลักสิบ
อืม
ก็จะมีหนึ่งมีสองมีห้าแล้วก็หลักหน่วยก็มีเก้ากับเจ็ดนะฮะ ตัวเด่นเด่นก็ เจ็ดสองเก้าตัวรองก็แปดสองเก้า นะฮะแต่ว่ามักๆเนี่ยคือสองเก้าตัวเดียวนะปูเนาะ
แม่น
แต่ความเด่นเนี่ยก็คือเด่นเก้านะฮะ
เด่นเด่นเก้า
ยังว่าในหลุดยังไม่ได้ใครผ่านเนี่ยสำหรับเด็กวิ่งมัน
อืม
มันก็แล่นมาตลอดเนาะฮะปูเนาะ แล่นมาตลอด
อ่าหาตัวใส่เอาเลขเด่นตัวนี้แหละนี่
ค่ะ
อืมเพราะว่าญาติจับบ่ถือก็ที่อาศัยว่าเลขมักเอาซื่อ
อืมค่ะ
ๆเลขเฮ็ดตามสูตร
ให้ จับเอา
แม่น
ตามสูตรนะฮะ
จักมันสิมาเก้าหยัง
ค่ะแต่ผู้ใดมีตัวไหนดีดีดีก็จับใส่กันแต่ว่า
จับใส่กัน
กับว่าเนี่ยคือกันเนาะเอาไปเป็นอีกหนึ่งแนวทาง แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมสำหรับเลขคู่บาเพิ่น เฮาก็ตามให้คือเก่าล่ะเพื่อจะได้เบิ่งแนวทางกันและกัน นะ ว่าผู้นี้เออผู้นี้เด็กวิ่งเพิ่นเขาเฮาเห็นในทุกคลิปทุกคลิปเนาะ ลงทุกครั้งทุกครั้งมันก็ได้แบบ เออเขาตามหาปู่ให้แน่จังซี่นะ อยากได้เลขวิ่งเลขหยังเพิ่นจังซี่นะบางท่านที่ เอฟ ซี เฮาเนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้มีโอกาสว่าตามมื้อสุดท้ายแล้วว่าซ้ำมื้อนี้สุดท้ายเนาะ มื้ออื่นก็สิเป็นเลขออกแล้วเนาะ
เดือนเจ็ดกับแปดนี่คิดว่าน่าสิมาบนนะ
แม่นบ่ครับปู่
อืม ล่างนี่มันจะเป็นไปบ่ค่อยอันนั้นปานใดนี่
ค่ะ
ม่วน ตัวนี้มันเจ็ดกับแปดนี่
ค่ะ
มันสิมาบนตลอดเข้าบนบนบน
ค่ะ
มัน
งวดนี้บ่ปู่
แม่นนี่เจ็ดกับแปดงวดก่อนนะหกกับเจ็ดนี่
อ๋อ มาเบิด
อืมหกกับเจ็ดมันสิมาโซนโซนสูตรนี้งวดเมื่อกี้ นี่
อืม
อันนี้มันก็เจ็ดกับแปด
ค่ะ
ว่าจับเข้าไปมันผัด เจ็ดกับแปดมักจับคู่บ่ถึงอันที่มันมาแปดสาม
<laughs>
เจ็ดสองตัวเก้ามันจับบ่ได้
แม่นเนี่ย ค่ะ
นี่ครูบาก็เลยว่ามักสองนี่ งวดนี้
ค่ะ
เพราะสามมันมาดูแล้วก็เลยสิบ่เอานี่สามนี่
ค่ะว่ามันแลนดูล่ะเนาะเรียกบ่เอามันเนาะค่ะเนาะ
อืม เนี่ยก็เลยว่าสิมาสองแทนนี่เพราะมัน มันหากระพิษนี่หน้าตัวนี้มัน
ค่ะ
ก็เลยว่ามั่นใจสองกับสามนี่ มันมาแน่คู่นี่แต่ว่าตัดสามออกเอาสอง แต่ว่าตัวนี้มันสิไปเป็นหลักร้อยนี่ตัวนี้
อ๋อ
เจ็ดกับแปด นี่หลัก
กระไทยเพิ่นเบิ่งดีๆฮะ
นี่ หลักร้อยนี่ของครูบามันสิได้งวดก่อนนะมันสิ นี่สองกับสามนี่มันสิเข้าหลักร้อยนี่
ค่ะ
งวดนี้กับเจ็ดกับแปดอีกคือเก่านี่ ครูบาก็เลยจับใส่หลักร้อยเลยเห็นนะ
อ๋อค่ะ
อืมเพราะมันมาตัวนี้ก็มานี่ แต่มันสิมาบนนี่ครูเขียนไว้บน
ค่ะ
เจ็ดกับแปดคือว่ามันตรงกับตัวนั้นว่าเจ็ดกับแปดนี่ใส่หลักร้อยเลย
ค่ะ
พอหลักสิบมัน หลักสิบบ่มีได้อยู่บน
นั่นเนาะบ่
เจ็ดกับแปดบ่มี
ค่ะ
บน
อ๋อแคปหน้าจอไว้สำหรับเลขครูบางวดที่หนึ่งพฤศจิกานะฮะเนาะ มาตามให้คือเก่า มักกะจับบ่มักกะเบิ่งเป็นแนวทางนะฮะ
จับใส่เอาเข้าอยู่หรอก
ค่ะเอา
เก้าฮะ
เขาเขาไว้ดอกก่อน เอาสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวก็สิขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
ผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยนำเนาะครับ ผมครับขอบคุณครับ